สวัสดีค่ะ วันนี้พามาจุ่มกันที่ร้าน เอ็น วาย Toy สุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นกล่องจุ่มร้าน เอ็น วาย Toy สุราษฎร์ธานีอยู่ตรงซอยมนเทียนนะคะ นี่ค่ะกล่องจุ่มเยอะมาก แล้วก็จะเป็นต้นคริสต์มาสต้อนรับวันคริสต์มาสค่ะทุกคน ก็จะมีกล่องจุ่มเยอะมากนะคะ มีทั้งมอลลี่ Baby Three Skull Panda แล้วก็คิมมอน แล้วก็ฮิโรโนะแล้วก็ Cry Baby นะคะ นี่ก็จะเป็น Skull Panda กล่องม่วงนะคะ เราจุ่มไปแล้วหนึ่งจุ่มนะคะทุกคน เรามาร้านนี้บ่อยมากนะคะทุกคน ครั้งนี้ก็ได้มารีวิวแล้ว แล้วก็จะมี Baby Three ที่แรคิมมอนนี่ก็หายากเหมือนกันนะคะ วันนั้นเราถามพี่เขาว่าไม่มีคิมมอนเหรอคะแบบนี้ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเอิ่มเอาเข้ามาเลย แล้วเราไปถามมาวันอังคารแล้วมันมาวันพฤหัสทุกคน คือโคตรว้าวอะค่ะทุกคนจริงๆ ก็คือวันนี้ก็ได้ติดไม้ติดมือมาสักสองอย่างนะคะ เป็น Baby ที วี สอง แล้วก็ Baby ที วี สอง อัปเกรดค่ะ อันใหม่ แล้วก็มีกล่องจุ่มจิ๋วคุโรมิหนึ่งร้อยบาทค่ะ สามารถดุกดิกดุกดิกได้ แล้วก็กล่องจุ่มหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง น่ารักมากเลยนะคะทุกคน จะเป็นตัวเงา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 น่ารักมากค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้องเอ่มครีมนะคะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะทุกคน คือน้องน่ารักมากเลยค่ะ อย่าลืมมาตามกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ เอ็น วาย Toy สุราษฎร์ธานี นี่ก็จะมีเป็น Pop Mart เยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ จนเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยทุกคน คือแบบ โอ้ my god คือมันโคตรเยอะอะ แล้วก็เพื่อนเรานะคะก็ถ่ายรีวิวเหมือนกัน ช่องชื่อว่าหนูปุ๊กนะคะ ช่องชื่อหนูปุ๊ก แล้วก็มีไลลาลัคกี้แคท เป็นซูกับแบบธรรมดา วี หนึ่ง กับ วี สอง นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่มโมเดลป๊อปปี้นะคะ แล้วก็เด้งหัวได้ด้วย ก็จะเป็นกล่องจุ่มทั้งหมดเลยนะคะทุกคน น้องน่ารักไหม แล้วก็จะมีตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้เราลืมชื่อนะคะ เพราะว่าเราจำเราไม่สามารถจำได้หมด ไม่งั้นสมองระเบิดแน่ <laughs> ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นค่ายต่างๆ แล้วก็มี Pop Mart ป๊อปอะไรให้เยอะแยะค่ะ ป๊อปบุ๊ก ป๊อปปิ๊บเยอะมากค่ะทุกคน คือเราแบบอยากรู้มากเลยนะคะ ว่าเอิ่ม Pop Mart อะมันจะดังไปถึงเมื่อไหร่ คือน้องน่ารักมากเลย ให้ทุกคนมาตามกันได้นะคะ ราคาก็สมราคาจริงๆค่ะ ราคาดีมาก สามารถแตะต้องได้นะคะ ทุกตัวเลยทุกคน และอย่าลืมตามกันได้ที่ซอยมนเทียนนะคะทุกคน ซอยมนเทียน เอ็น วาย Toy สุราษฎร์ธานีร้านของเล่นน้องยอดนะคะ ส่วนนี้ก็คือกล่องจุ่มนะคะทุกคน หากทุกคนชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง French Fry and Mommy ด้วยนะคะ และและอีกอย่างจะบอกนะคะ เรามีช่องใน YouTube ค่ะ ชื่อว่า The Lit ชื่อว่าเอาใหม่นะคะ ไม่ใช่ชื่อนั้นนะ Little Fairy Girl YouTube นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องใน YouTube กันด้วย แต่ใน TikTok ชื่อว่า French Fry and Mommy ค่ะทุกคน งั้นก็ไปตามร้านกล่องจุ่มน้องยอด หรือ เอ็น วาย Toy สุราษฎร์ธานีให้เยอะๆนะคะ ที่ซอยมนเทียน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดหัวใจ กด repost กดรายการโปรดให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ ดีมากเลยที่นี่ มีทั้ง baby tee มีทั้งทุกอย่างเลยจ้า สายกล่องจุ่มชอบแน่ๆค่ะทุกคน ดีมากยอดเยี่ยม เราเป็นคนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ฮิฮิ ชอบมาก บ๊ายบาย บ๊ายบาย